สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาฝึกเล่นหมากฮอสนะครับ แอปที่ผมเล่นนะครับเป็นหมากฮอสออนไลน์นะครับ เป็นหมากฮอสขั้นเทพนะครับหลังจากที่ไม่ได้เล่น เกมนี้มานานนะครับ วันนี้ก็จะลองมาเล่นนะครับเคาะสนิมดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมนะครับ สำหรับหมากที่ผมออกนะครับผมจะออกมั่วๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะดูว่า ฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งคู่ต่อสู้เขาจะออกหมากอะไรนะครับ เสน่ห์ของหมากฮอสนะครับคือสามารถพลิกแพลงได้ตลอดนะครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะครับ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็สมาธินะครับในการเล่นนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้น่าจะพลาดนะครับ เราสามารถที่จะจิ้มนะครับ จิ้มตรงกลางนะครับหมายเลข15แล้วก็กิน2ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เป็นต่อนะครับเราก็เดินเล่นสบายๆนะครับ จบเกมนะครับ เกมแรกเราเป็นฝ่ายชนะนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรเยอะนะครับ ก็เดินมั่วๆไปนะครับ เมื่อกี้ก็ขึ้นหมากนะครับ เป็น เขาน่าจะเรียกหมากอีปุ้มหรือเปล่านะครับ เกมนี้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าจะดันๆไว้ก่อนนะครับ ดันๆไว้นะครับ รอคู่ต่อสู้ว่าจะยังไงนะครับ แต่รู้สึกว่าหมากเกมนี้นะครับ น่าจิ้มนะครับ น่าแทงมาก ผมก็จะขึ้นตัวข้างล่างขึ้นไปนะครับ ดันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้อุดไว้ดีกว่านะครับ อุดไว้ก่อน พอรู้สึกว่าหมากเขามันจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับ คนละฝั่งเลยนะครับ เรารอดักนะครับ เผื่อจะมีโอกาสได้แทงสวยๆนะครับ ตรงนี้ผมมองว่าถ้าเราเข้ากินน่าจะได้เปรียบนะครับ เราก็เข้ากินไป1ตัวนะครับ ตรงนี้เราก็ดึงความได้เปรียบไว้ก่อนนะครับ เราก็ยังไม่ให้นะครับ เราก็เอาฮอตให้เร็วนะครับ เข้าฮอตให้เร็วนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาน่าจะแลกนะครับ ตัวต่อไป เข้ากินเลยนะครับ เขาก็น่าจะเล่นยากนะครับ สิ่งสำคัญนะครับสำหรับหมากฮอสนะครับ คือการชิงความได้เปรียบนะครับ ถ้ามีโอกาสหรือมีจังหวะสวยๆนะครับ ควรที่จะ เก็บไว้นะครับ ชิงความได้เปรียบให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าฮอสก่อนนะครับ หรือได้เปรียบ1ตัว2ตัวอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ก็จบเกมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับผมก็มือสมัครเล่นนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ พอได้เล่นนะครับ พอได้คิดนะครับ ผ่อนคลายดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ